อุ้ย You want to try, cat?
I don't want to try.
You want to try jumping?
Crazy.
You want to try jumping? Ooh. ปุ้งปุ้งปุ้ง ฮัลโหลทุกคน สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน พบเจอกันอีกแล้ววันนี้ ในช่องแม่จ๋าพาเพลิน มาทุกคน มาดูอะไรขาวๆหนาวๆกันอีกแล้ว ทะเลสาบน้ำแข็งอีกแล้วจ้าทุกคน ทะเลสาบน้ำแข็งกันอีกแล้วนะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันจ้า หนาวๆเลย You go here first. Go do. ตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ก็เป็นที่ที่คนเขาจะมาเล่นน้ำนะคะ มาว่ายน้ำ เขาจะทำเป็นสถานที่ให้ลงเล่นน้ำได้นะคะ มีสะพานมีอะไรนะ ในช่วงหน้าร้อนนี่จะแบบว่าคนจะนิยมมากันมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็มีคนมาลงเล่นน้ำนะ มาแช่น้ำนะ มาจุ่มน้ำเย็นแล้วก็ขึ้นมา จะมีเป็นห้องซาวน่าอยู่นะ คนจะนิยมมาแช่ตัวในน้ำเย็นทุกคน อุ้ย หนาวแทนเลยนะคะ วันนี้ก็มีค่ะ แต่แม่จ๋าก็ไม่ได้ถ่ายเข้ามาเนาะนะคะ เขาจะจุ่มตัวลงไปนะคะ จุ่มแล้วก็รีบขึ้นมานะคะ จุ่มลงไปน้ำเย็นแล้วก็รีบขึ้นมา แล้วก็ไปนั่งห้องซาวน่านะคะกันเนาะ เขาก็จะชอบทำกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะที่ทุกคนเห็นเป็นทะเลสาบนะคะ ทุกคน ทะเลสาบ นี่ไง ตรงนี้ไงที่คนเขาลงไปเล่นน้ำ ลงไปจุ่มในน้ำนะคะ เขาก็จะแบบว่ามาทำน้ำแข็งตรงนี้ให้มันแตกๆ พอที่จะจุ่มตัวลงไปได้นะคะ ก็มาจุ่มกัน ลงบันไดลงไปแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็ขึ้นมานะคะ ทั้งหมดนี้ที่เห็นเป็นทะเลสาบทั้งหมดเลยนะ เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะคะ และแม่จ๋ากำลังเดินอยู่บนสะพานนะคะ ก็จะทำเป็นสะพานวงแหวนนะคะ ให้เราเดินได้นะคะ ขาวๆนู่นเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ตอนนี้แม่จ๋าเขียนอยู่บนผิวน้ำนะคะ ซึ่งผิวน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วมีหิมะ ลงมาใหม่นะคะ เป็นปุยหิมะนะคะ ปกคลุมบนผิวน้ำที่เป็นน้ำแข็งอยู่อีกทีนึงนะคะ ก็นะคะเป็นช่วงบรรยากาศ เอาเก็บบรรยากาศสวยๆนะคะ ช่วงหิมะ snow ช่วง winter นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนะคะก็เป็นอีก season หนึ่งนะคะที่มีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ หน้าหนาวก็จะมีเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ มีความหนาวเย็นมีหิมะ มีทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ นู่นทุกคนมันไม่ใช่แคบๆนะคะ ซูมไปนู่นสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะ สุดทิวนู่นเลยนะคะเนี่ยนะคะไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งไปทั้งหมดเลยนะคะ ตรงในโค้งข้างในนี้มันจะตื้นหน่อยนะคะไอ้ตรงฝั่งทางนี้มันจะลึกนิดนึงเนาะตอนนี้แม่จ๋าก็เดินอยู่บนสะพานนะคะ เป็นสะพานวงแหวน บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะ อีกที่หนึ่งนะคะ คลิปก่อนนั้นแม่จ๋าพาทุกคนไปคนละที่กันนะคะ นี่อีกที่หนึ่งนะ อันนี้จะเป็นค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ใหญ่กว่าพอสมควรแหละนะคะนี่ค่ะก็มีที่แบบว่าลงจุ่มตัวอาบน้ำหลายที่อยู่ดูตรงนี้ดูทุกคนนี่นี่นี่ก็รอยเขามาทุบน้ำแข็งดูโป๊กโป๊กโป๊กนะคะโป๊กโป๊กโป๊กเห็นใสๆลงไปไม่ได้นะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะรอยเขามาทุบน้ำแข็งนะคะ ทุบน้ำแข็งแล้วก็จุ่มตัวลงนะคะ แต่ช่วงนี้คงยังไม่มีใครมาจุ่มมันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นเคาะเสียงดังปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลยนะคะ ถ้าเขาจะมาจุ่มเขาก็เอาอะไรมากระเทาะกระเทาะให้มันแตก แล้วก็จุ่มลงไปนะนี่เป็นอีกหนึ่งวงแหวนนะคะ แล้วก็นู่นอีกหนึ่งวงแหวน เดี๋ยวแม่จ๋าจะลงไปเดินตรงนี้ <laughs> ตรงนี้น้ำมันตื้นนะ เป็นน้ำขังแหละ เป็นตลิ่งตลิ่งมัน เดี๋ยวจะลองเดินดู <laughs> ลองลงไปยืนอยู่ดู อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ทุกคน อุ้ยลื่นลื่น ไม่เอาไม่กล้าเดินมันลื่นนะคะมันลื่นลื่น ดูก็ทั่วไปก็จะขาวโพลนไปแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆกันแบบนี้นะคะ เอามาฝากทุกคนกันเลย ฝากทุกคนกันเลยค่ะ
Come to me. Can you see? Film da.
โอเคจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าเนาะนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ